ปาดหลังนี้แม่พี่น้อง พูดไหม หลังที่ติดคักคัก มา ติดคัก อันนี้เงียบเบิดเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ Esan bantidcee ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันข้าวแลงครับพี่น้องครับ นี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งเหยื่อครับพอดีเหยื่อเบิดครับพี่น้องครับ ว่าสิไปซื้อเหยื่อเพื่อสิมาดักกุ้ง ก็เลิกงานเนาะครับเนาะก็จังสิได้ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไป หา ลองสูตร มื้อนี้ก็สิเป็นสูตรเก่ากันครับพี่น้องครับ สูตรเก่าก็คือ รอบที่แล้วเนาะใส่ไป มี ห้ำขัวกับอาหารปลาดุกผสมกันกับ ปลาแดกครับพี่น้องครับขัวด้วยกันแล้วก็เพิ่มอาหารปลาดุกเข้าไป ลองเบิ่งตอนนั้นน้ำขึ้นครับพี่น้องครับ แล้วก็ปรากฏว่า ใส่ไป 3-4 ชั่วโมง ติดหลายครับพี่น้องครับ แล้วก็ยังบ่ทันได้ลองเบิดขึ้นครับพี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งสูตรเหยื่อคร่าวๆแล้วก็ สิไปลองใส่ไว้เบิดขึ้นครับมื้ออื่นเช้าจังไปยามจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้นำครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับได้มาแล้วครับ นี่ครับห้ำครับห้ำออนเดอร์ โลนึงครับนี่ อันนี้ก็เป็นอาหารปลาดุกใหญ่ครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมสิมาลองอาหารปลาดุกหน่อยให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่า มันสิแตกต่างกันหม่องใด น้อยกับใหญ่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับเฮียเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ มื้อนี้สิบ่มัดคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้สิใส่จมไปเลย มื้อนี้ผมมาลงหกหลังครับพี่น้องครับ ลงแค่หกหลังพอเลยว่ามื้ออื่นสิมันบ่ เอาว่าเงียส่วนนี้สูตรนี้คือยังผมบอกไปแล้วครับก็คือใส่แค่กลางเว้น เคยใส่แค่เคยลองแค่กลางเว้นครับพี่น้องครับ กลางคืน ฮอดเช้ายังบ่ทันลองมื้อนี้ผมสิมาลองให้เบิ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้ สิมาลองให้เบิ่งเลยว่า เงียสูตรนี้สิ เด็ดแท้บ่ โอเคครับกะเงียสูตรนี้ก็คือประสบผลสำเร็จในตอนน้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นมือแรกผมมาใส่บ่ได้เลยผมก็เลยปรับเหยื่อสูตรนี้มาใส่ ปรากฏว่า สุดยอดครับพี่น้องครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเริ่มใส่เลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับหลังหนึ่งลงนี่ครับ หลังก็ติดต่อกันไปเลยครับ2-3หลัง มื้อนี้ใส่ ห่างกันจักหน่อยครับพี่น้องครับ ก็ระดับน้ำมื้อนี้ลงหลายครับพี่น้องครับคันฝนบ่ตกมื้ออื่นก็สิ ใครแน่ คันฝนตกนี่ก็ ต้องได้มีการเปียกครับพี่น้องครับโอเคครับ ครับพี่น้องครับมื้ออื่นจังมาลุ้นกันว่าใส่สอดแกง ลำขั่วใส่ปลาแดก ผสมอาหารปลาดุกสูตรจมครับมื้อนี้ สิได้ผลบ่สิหมานบ่ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำครับ โอเคครับมื้ออื่นพ้อกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผ่านมาเบิดคืนนะครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันครับว่า สูตรที่ผมใส่ใบว่านสีหมานบ่ พี่น้องที่เขามารับชมทั้งเก่าทั้งใหม่ก็ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ แล้วก็ ขอให้พี่น้องที่เขามารับชมสุขภาพแข็งแรง สุขปูสุขคนครับพี่น้องครับลำลำด้วยเงินทองครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปลุ้นหลังแรกเลยครับ ถือหลายครับพี่น้องครับถือหลายอยู่ถือหลายอยู่ ถือหลายครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย ถือหลายอยู่ครับถือหลายอยู่ กุ้งที่โตงามครับวันนี้ครับ สุดยอดครับโอเคครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังที่สองครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นหลังที่สองกันเบื้องพี่น้องครับ ว่าสิถือว่า อันนี้ใส่เบิดขึ้นครับแต่ว่า กะ เหยื่อก็ยังบ่ทันละลายปานใดครับพี่น้องครับยังมีเหยื่อหลงเหลืออยู่นิดนึงครับโอเคครับเบื้องหลัง สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ กลโค้งเลย สุดยอดเลย อันนี้สูตรนี่กุ้งอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องครับ ปลาสีบ่ค่อยเข้าครับ ปลาหันกับมีปลานี่หน่อยตินมาตัวหนึ่งครับปลาสีบ่ค่อยเข้าครับสูตรนี้สูตรกุ้งเขาอย่างเดียวครับพี่น้องครับ อันเป็นสูตรปลาก็อีกสูตรหนึ่งครับเดี๋ยว อันมีเวลาคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิ เอาสูตรปลามาลงให้เบิ่งครับทั้งปลาทั้งกุ้งเขาครับพี่น้องครับ โอเคครับเบื้องหลังต่อไปครับ ปาดหลังนี้แม่พี่น้อง ดูไหม หลังที่ติดคักคัก มา ติดคัก อันนี้เงียบเบิดเลยครับพี่น้องครับ ติดคักหลังนี่โอ้ เนี่ย โอ้ ติดคักพี่น้องหลังนี่ สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ เดี๋ยวบังเริ่มเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้องครับว่า สิเป็นแบบใด ติดหลายดีหลังนี่ คือ สวรรค์กุ้งเนาะครับเนาะ โอเคครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับฟังขึ้นลงยากลงยากแน่จังหน่อย โอเคครับเบื้องหลังต่อไปครับ โอ้สุดยอดเงี้ยสุดนี้ครับพี่น้องครับ โอเคเดี๋ยวไปรุ่น3หลังต่อไปเลยครับพี่น้องครับ โอ้หอบเลยพี่น้องยางมาไกล ยางมาไกลเติบอยู่ยางมาแต่ทางพูนครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งหลัง3กันครับ มานบ่ โอ้แม่นหลัง3หลังที่4ครับพี่น้องครับ อันนี้หลังที่4ครับพี่น้องครับปาดเขาไหลกัน ติดไหลครับพี่น้องครับ สอนกุ้งหรือเปล่าเนี่ย สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ติดหลายครับพี่น้องครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังที่4ต่อไปเลยหลังที่5ครับอันนี้หลังที่4เด้อครับพี่น้อง หนาคือเก่าครับพี่น้องครับ เขาหลายอยู่ครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับ ลุ้นกันว่าสิหมานบ่ ถือหลายเก่าครับพี่น้องครับ ถือหลายเก่าครับ อีเต็มเลย สุดยอดสุดยอด หลายหลาย สรุปเนี่ยสุนีกะ ถือว่าผ่านอยู่เนาะครับเนาะผมใส่ไว้เบิดขึ้น แล้วก็ น้ำรู้สึกว่าบกลงแข้งครับพี่น้องครับใส่เบิดขึ้นทีนี้ก็ ยังบ่ทันเห็นมุงเลยครับแต่ว่าพอตอนมายาม มุงเห็นหลังมุงเลยครับเห็นเกือบ ขึ้นมาหลายเติบครับพี่น้องครับ โอเคครับก็ สูตรนี้เป็นสูตรใส่กุ้งอย่างเดียวเลยครับ สังเกตได้ว่าปลาบ่เข้าเลย ก็จะมีสูตรใส่ปลาอีกสูตรหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยว คลิปต่อไปผมว่าสิมาลงเบิ่งเทิงปลา บ่เทิงปลาเทิงกุ้งครับ สูตรนี้เด็ด เด็ดอีหลีครับ โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ จังใดก็ ฝาก เป็นกำลังใจกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเทให้พี่น้องเบิ่งว่าได้น้อยได้หลายปานใด โอเคสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ประเทศไทยอะ มันแบบว่ามันขาดน้ำตาลไม่ได้ จริง บอกเลยว่าขาดน้ำตาลก็ไม่ได้หรอกส่วนใหญ่เลยแหละ ประเทศไทยเราอะเป็นเบาหวานเกือบทุกคนแหละเอาจริงๆขนาดคนผมผอมยังเป็นเลยป้าเอาจริง
เด็กก็เป็นเดี๋ยวเนี้ย
ผมผอมเลยแบบแห้งเหี่ยวยังเป็นได้ สมัยก่อน ทำไม ต้องมีลูกเยอะเลยสมัยก่อน
สมัยก่อนเพราะว่ามันปกติการเรียน